ทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเช่นเคยครับผมก็วันนี้เรามาทำการทดลองแบบง่ายๆโง่ๆกันนะครับเนื่องจากว่ามีคนอยากให้ผมย่อย skill เยอะมากว่าพี่วาน ย่อย skill ให้ดูหน่อยได้ไหมครับพี่วาน <laughs> คือทุกวันนี้คือแบบเรื่องการย่อย skill เป็นเรื่องที่แบบค่อนข้าง ปกติไปแล้วนะครับกับสำหรับวันนะครับผมแต่ว่าหลังๆเดี๋ยวผมไม่ค่อยได้ย่อยเพราะว่ามันขาดทุนหนักมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาวิญญาณที่เริ่มตกตอนนี้วิญญาณ legend เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.5 แล้วก็มันจะมีแค่วิญญาณเดียวที่แพงก็คืออันทัศแต่ว่าอันทัศออกโคตรยากนะครับผมวันนี้ผมมีการแบบ พอดีเห็น M มันเหลือนะครับผมM ผมมันเหลือประมาณ 6.8 นะครับประมาณ 6.8 ไป 6.9 นะครับผมประมาณ 6.8 แล้วกันตีไปกลมๆผมก็เลยเอ้ยอยากลองย่อยดูว่าไอ้เงินงบ 6.8M เนี่ยของเราเนี่ยเราจะได้ กำไรหรือทุนคืนอะไรยังไงบ้างไหมนะผมซึ่งผมลองย่อยมานะครับดูกันนะครับนี่ได้อันทัดมาทุกคนจริงอันทัดมาช่วงท้ายไม่งั้นเกือบตายนะเว้ยบอกก่อน คือเกือบหลับนะครับอันนี้เรื่องจริงเกือบหลับนะครับอันทัดตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ range ประมาณสักแถวๆ 8.5 นะครับอันทัดเนี่ยแพงมากประมาณ 8.5 เลยอันนี้เราย่อยบวก0นะครับบวก0เลยนะครับผมถ้าจะมีราคาก็เป็นอันทัดเนี่ยประมาณ 8.5 โคตรแพงครับอันทัดแพงมากนะผม อันทัดนี่คือแบบแพงสุดๆนะครับผม อันทัดแล้วก็ powerful ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณเฉียด500,000 400,000 500,000 ประมาณนี้ครับจะอยู่ range ประมาณนี้ครับผมประมาณ 500,000 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ที่เหลือแทบไม่มี ที่เหลือแทบขายไม่ได้ครับผมจริงๆวิญญาณที่เหลือจะขายไม่ได้เลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวของทุนกันนะครับผม แล้วก็ อันนี้ 8.5 8.5 บวกด้วย 3.5 เท่ากับนะครับเราได้มา 12M ทุกคนเวอร์จ้า 12M อะครับน้องชุยลบ 5% 5% นี่ภาษีเนาะ ลบ 5% นะครับผมเราได้มาทั้งหมด 11M 11M จุด 11.4 ลบด้วยต้นทุนของเรานะผมก็คือต้นทุนของเรามันคือเท่าไหร่วะ 6.8 6.8 6.8 เราได้กำไรมา 4M ถ้าไม่ได้ทัดคือตายนะผมถ้าไม่ได้ทัดคือตายเอางี้เดี๋ยวเราจะเอาเงินเนี่ยมาปั้นเอาเงินเนี่ยมาปั้นกันนะครับผมมันจะอยู่ที่ประมาณ 11.4 ใช่ป่ะประมาณ 11.4 นะผมดังนั้นเดี๋ยวเรามาทำการ ย่อยล็อกต่อไปนะผมเราจะค่อยๆขยับเงินเล็กๆน้อยๆจากตอนแรกเนี่ย M อาจจะไม่ได้เยอะ M จะเริ่มต้นที่ 6M แล้วก็จะค่อยๆขยายเป็น episode ไปเรื่อยๆที่คอนเทนต์นี้น่าสนใจว่าจะขาดทุนหรือกำไรเท่าไหร่นะครับมาดูกันนะครับผมเดี๋ยว รอบหน้าเจออยู่ที่ 11.4M นะครับผม episode ต้องมาแล้ว ซีรีส์กันย่อยก็ต้องเข้าแล้วแหละจังหวะเนี้ยแต่ที่เหลือมันยับมากนะผมทุกคนเดี๋ยวผมไปเก็บของก่อนนะครับผม สมมติว่าเราขายออกแล้วสมมติว่าเราขายออกแล้วเราจะได้มี episode ไวๆไงทุกคนเราจะได้มี episode ไวๆไงโอเคสมมติว่าเอ้ยผมขายออกแล้วนะอะไรเงี้ยเราจะได้มี episode ไวๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูซิเราต้องขายอะไรทิ้งดีวะ <laughs> ทำไมมันเยอะจังเลยอะแป๊บนึงเดี๋ยววันไปดึง M จากอีกตัวหนึ่งมาก่อนนะครับผมเราจะมี episode ที่2แล้วไงใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้วันด้วยว่าเอ้ยพี่คอมเมนต์แบบนี้คอนเทนต์นี้ผมชอบนะพี่อะไรเงี้ยก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากให้มันเป็น episode แบบนี้ยาวๆไหมนะผมเท่าไหร่นะเมื่อกี้10มันต้องแบบ 11.1 อ่ะ 11.1 ตั้ง11.4 11.4เอาสัก แต่เอาวิญญาณทัศน์ดีกว่าวิญญาณทัศน์น่าจะขายง่ายกว่า วิญญาณทัศน์ เอาแค่1อันก็พอชึบชึบชึบ <laughs> ได้คอนเทนต์ใหม่ได้คอนเทนต์ใหม่โอเคลองตั้งดูเราจะขยาย M นะผม ถ้าสมมุติว่า10เราตั้ง 12M 12 ลบ 5% ต้องตั้ง 12M ครับวิญญาณนี้ต้องตั้ง 12M แล้วเราก็ดึง โอเค เราให้ดึงโอเคครับ เราจะมี budget ต่อแล้วเราจะมี budget ต่อไปแล้วทุกคนอันนี้อยู่ที่ 11.4 ครับผมมาดูกันต่อว่า 10.4 เราเนี่ยเราจะได้ตัวของกำไรไหมครับผมอันนี้ไม่มี M เลยนะแล้วก็ไม่มีตัวของวิญญาณเลยนะผมเดี๋ยวมาดูกันว่า episode ที่2จะเป็นยังไงบ้างนะครับอาจจะต้องใช้เวลาย่อยสักประมาณหนึ่งนะครับผมโอ้มาเริ่มกัน เอาละครับผมมาแล้วกับ episode ที่2นะครับผมทำการทดลองย่อย skill นะครับผม 11M นะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่บ้าง episode แรกเนี่ยเราจะเริ่มจาก 6.8 ใช่ป่ะแล้วก็เราได้กำไรมา 4M นะครับพอได้ 4M มาเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ เราได้กำไรมา 4M รวมกันเป็น 11M กว่าใช่ป่ะแล้วเราก็เอามาเหมือนคล้ายๆกับว่ามาต่อยอดนะครับผมมาดูกันว่าตัวของกำไรของเรารอบนี้จะได้เท่าไหร่ยังไงบ้าง <laughs> เห็นของแล้วรู้สึกว่ากูท้อกับชีวิตเลย 11M ไม่ได้แม้แต่ regen สักอันนะครับผมเราได้สเปรย์นะครับมาทั้งหมด4อันสเปรย์เนี่ยมันจะตกเฉลี่ยประมาณสัก 900,000 สเปรย์อาจจะตกเฉลี่ยประมาณ 900,000 ตอนนี้ก็ 3.6 ใช่ปะแล้วก็ power จะอยู่ที่ประมาณ 500,000 นะผมทุกคนนะเฮ้ย ไม่แย่นะ ไม่แย่อันที่เหลือไม่ต้องไปคิดถึงนะผมเพราะว่ามันขายไม่ได้นะผมเฮ้ยไม่แย่นะทุกคน ตอนแรกอะ11มันอยู่ที่ประมาณ 11.4 ใช่ป่ะอันนี้เราอยู่ที่ 3.6 3.6 บวกด้วย 8.5 ครับผมเท่ากับว่าเราได้งบมา 12.1M นะครับผมเหมือนกับเท่าทุนนะ <laughs> เหมือนกับเท่าทุนลบด้วย 5% นะครับ 5% โอ้ 11.4 เหมือน เป๊ะ <laughs> 11.4 เป๊ะนะครับผมราคาคือแบบน่ารักตะมูตะมิเลยนะฮะเดี๋ยวเราตีไปประมาณ 11.5 แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราตีไปประมาณสัก 11.5 มาดูกันว่า ล็อกต่อไปจะเป็นยังไงบ้างโอ้โหแบบเมาหมัดจัดเมาหมัดจัดอันนี้คือเดี๋ยวผมต้องใช้งบเบิกตังค์นะผมจะอยู่ที่ประมาณ 11.5 นะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงขอเก็บของก่อนละกัน ขอเก็บของก่อนขอเก็บของก่อน อันนี้เราจะต้องใช้เงินหมุนนะครับผมใช้เงินหมุนที่แบบค่อนข้างหนักหน่วงหน่อยนะฮะเพราะว่ามันจะได้คลิปมันจะ run ต่อเนื่องนั่นเองครับผม เอาไปสักชิ้นหนึ่ง 11.5 นะครับผมทุกคนเราจะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้าเรา12ต้องเป็น12 12.2 ป่ะ12.2 ใช่ 12.2 ได้เวลาเหนื่อยกูอีกละ อ่ะฮะปึ๊บปึ๊บ 11.2 นะครับมาดูกันว่ามันจะเป็นไงบ้างอันนี้เราจะเป็นวิธีการปั้นตังค์นะครับผม11ต้องเป็น 12 จุด ประมาณนี้เฮ้ย12ดิ12ดิ ได้ปะ ถูกแล้ว เอ้ย 11.1 อันนี้ถูก 11.1 ถูกละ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  wankung มึงงงอะไรของมึงวะวัน แล้วก็มาดึงกันต่อครับ มาดึงกันต่อฟืบ แล้วก็เดวเหมือนเดิมครับผมอันนี้เป็นวิธีการโยกตังแบบโนหนึ่ง นะครับ นี่คือวิธีการโยกตังของ wankung เองนะฮะ ไม่สามารถเดวได้ ตั้งก่อนถือว่าเราเท่าทุนนะเกือบเจ๊งเหมือนกันนะเอาเป็นเล่นทำไปเล่นไปสิเกือบเจ๊งเหมือนกันนะครับ อ๋อฮะ เหมือนเท่าทุนเลยอะเอารีเจนกลับก่อนปึ๊บ ดึงตังดึงตัง อันนี้มันลกอันนี้มันลกนะครับผมอันนี้มันลกหูลกตาว่ะ นม โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปทำการย่อยนะครับผมย่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอันนี้จะเป็นต่อเนื่องกันเลยนะครับผม episode ที่2เนี่ยจะได้ตัวของเข้าทุนนะครับเข้าทุนเลยไม่ได้กำไรแล้วก็ไม่ขาดทุนขนาดเราไม่ได้ regen นะ เดี๋ยวก็ขอรีตัวแป๊บนึงก่อนนะครับผม งบประมาณเราเท่าเดิมนะผม11กว่านะครับผม 11M กว่างบประมาณเท่าเดิมครับมาดูกันว่าเราจะได้ยังไงบ้างนะครับผม โอเคครับผมต่อเนื่องกับตัวของ episode ที่2นะครับ episode ที่2เนี่ยเรามีตัวของต้นทุนทั้งหมด 11.4 นะครับผมประมาณนี้นะครับผมซึ่งเราก็เอา 11.4 เนี่ยไปย่อยต่อนะครับว่ามันได้กำไรหรือขาดทุนยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็น part ที่3นะครับผม ก็ part มันจะไปเรื่อยๆครับไอ้วงการนี้จะไปเรื่อยๆจนกว่าว่าทุนจะหมดนะครับผมตอนนี้คือแบบ M ตัวเราหมดเลยนะผม M เราหมดเลยนะครับผมซึ่งเราย่อยได้มานะผมเฮ้ยเวอร์จัดหนุ่มโคตรเวอร์นะครับผมเราย่อยได้มานะครับนี่ก็คือตัวของ Touch 1 อัน Regen อันหนึ่ง Spray 4ครับ Power 11 ครับโอ้ดวงโคตรดีทุกคนเดี๋ยวเรามารวมกันว่าตอนนี้เราได้กี่ M กันบ้างนะครับผม ก็ทัชตอนนี้จะอยู่ประมาณ 8.5 นะผม แพงมาก Regen จะอยู่ที่ประมาณ 3.5 ครับตอนนี้ Regen อยู่ที่ประมาณ 3.5 นะครับแล้วก็สเปรย์จะอยู่ที่ 1M นะครับประมาณ 900,000 สเปรย์จะประมาณ 900,000 นะครับผม 900K 900K นะครับ แล้วก็ powerful จะอยู่ที่ประมาณ 500K ครับผม เฮ้ย รอบนี้ท่วมจัดทุกคน รอบนี้เราท่วมมากอ่ะ 8.5 บวกด้วย 3.5 บวกด้วย 3.6 บวกด้วย 5.5 เราได้มา 21M ทุกคนเวอร์จัด ว้าว เดี๋ยวเราขายของเนี่ย เราจะได้ประมาณ 21.1 ใช่ป่ะ ลบด้วย 5% 5% นี่ภาษีที่เราต้องเสีย 5% นะครับ ลบด้วย 5% จึ๊บ เท่ากับว่าเราจะได้มา 20M ทุกคน 20M ลบด้วยต้นทุนของเรานะครับผม ต้นทุนของเรานะครับผมอยู่ที่ ต้นทุนของเราจะอยู่ที่เท่าไหร่วะ 11.4 11.4 ครับ 11.4 ครับ เท่ากับว่ารอบเนี้ยเราได้มากำไรมาทั้งหมด 8.6M นะครับผมถือว่าไม่แย่ไม่แย่ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปวนลูปต่อนะครับผม เดี๋ยวเราไปวนลูปต่อนะครับ รอบนี้เราได้กำไรมาประมาณ 8.6 นะครับผม ก็เกือบเกือบ 9M นะครับผม จริงๆ ถ้าไม่ได้ทัดมาเนี่ยแทบจะเท่าทุนเลยนะ ไม่ได้ทัดมาเหมือนเท่าทุนเลยนะผม เดี๋ยว ขออนุญาตดึงของแป๊บหนึ่งนะครับ21.1 21.1 21.1 ตั้งร้านเลย ตั้งร้านเลย wankung ตั้งร้านเลย โอเค อันนี้เราเหมือนกับสมมุติว่าเราขายของออกเพื่อนๆสมมุติว่าเราขายของออกแล้วกัน นะครับ ของไปเก็บก่อนทุกคน เดี๋ยวเราของไปเก็บก่อนนะครับ อันนี้ของล็อกนี้เราจะไปเก็บก่อนนะครับ J ของล็อกนี้เราไปเก็บก่อนละกัน แล้วก็จะมาย่อยต่อนะครับ ย่อยต่ออีก 20 กว่า M นะครับ 20 กว่า M นะครับ มาดูกันว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนบ้าง เราเริ่มจาก 6 จุด เราเริ่มจาก 6.8 6.8 แล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆหุยเวอร์อยู่นะหนุ่มทำไปเล่นไปเวอร์อยู่ โอเค มันจะกำไรเท่าไหร่นะ มันจะเติบโตไปเท่าไหร่ก็ไปเจอกันนะครับ ไปดูกันไปดูกันนะครับเพื่อนๆ let's go baby สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวซาสีที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะฮะก็วันนี้เราจะมาสรุปนะครับผมของ episode ที่ 4 กันนะครับผม episode ที่ 3 เนี่ยเรากำไรท่วมเลยทุกคนกำไรเราอยู่ที่ประมาณตอนแรกเนี่ย budget ของตัว episode แรกเนี่ยประมาณ 6.8 ใช่ป่ะ episode ที่2เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 11.4 ใช่ไหม episode ที่3เนี่ยก็ 11.4 เช่นเดียวกันนะครับผมที่เนี้ยตัวของช่วงจบ episode ที่ 3 เสร็จปั๊บเนี่ยเราขายของเสร็จสรรพแล้วอ่ะเราได้ทั้งหมดมา 20 กว่า M ครับทุกคน 20M เสร็จใช่ไหม budget ที่4 episode ที่ 4 ก็เลยกลายเป็น 20M นะครับผมที่เนี้ยเราทำการย่อยนะครับผมทั้งหมด 20M เนี่ยเราจะได้เท่าไหร่มาดูกันนะครับโอ้มาดูกันซิว่าเราจะได้เท่าไหร่ป้าบ ดูฮะเอ้ยเดี๋ยวให้ดูก่อนเราจะได้เท่าไหร่จึ๊บ เจ็ด โคตรดวงดีทุกคน อันนี้เราย่อยทั้งหมด 20M นะครับผม 20M นะครับผมถือว่าดวงดีมากนะฮะ ตัวของ ทัชเนี่ยยังราคาแพงครับก็คือ 8.5 นะครับผมตัวของ Legend ก็ราคาเท่าเดิมครับ 3.5 นะครับผมเฮ้ยอันนี้อยู่ที่ประมาณ 900,000 ครับผม900 900,000 แล้วก็ power ตอนนี้ราคาลงครับเหลือ 450,000 นะครับผมเฮ้ย ก็กำไรนะหนุ่มก็กำไรนะทำไปเล่นไปก็ยังกำไรอยู่นะหนุ่มเดี๋ยวให้ดูครับทัชเนี่ยประมาณ 8.5 เนาะบวกด้วย 14M นะครับบวกด้วย 6.3M บวกด้วย 11.7M เท่ากับว่า เราได้กำไรมาเท่าตัวทุกคนตอนแรกเราลงทุนไป 20M ใช่ปะอันนี้เราได้มา 40M ครับทุกคนโอ้โหเชี่ยเท่ ลั่นจัดนะครับผม 40.5 ครับลบด้วย 5% 5% นี่ภาษีที่เราต้องเสียเนาะ 5% นะครับผมป้าบ เสียภาษีไป 2M เราได้มาทั้งหมด38M ประมาณ 38 39M ประมาณนี้ลบด้วยต้นทุนของเราคือ 20M ครับทุกคน 20M เท่ากับว่ารอบนี้เราได้กำไรมาเฉลี่ยนะประมาณ 18M นะครับผมเราได้กำไรมาทั้งหมด 18M นะครับผมวิญญาณที่เหลือเนี่ยจริงๆมันขายไม่ค่อยออกนะครับผมหรือมันขายไม่ค่อยได้ผมก็เลยไม่ได้นับครับผมก็เลยนับแค่ตัวของ keyword หลักๆในรอบนี้ถือว่าดีเราได้กำไรมาค่อนข้างเยอะนะครับผม 18.4M สุดยอดมากๆนะผมก็ ทำดีทำดีนะครับ <laughs> ทำดีเลยโอ้โหแบบรอบนี้ย่อยมาได้ 40.5 แป๊บนึงนะวันต้องเข้า ID หนึ่งโอนตังก่อน <laughs> โอนตังไป ID นี้ก่อนนะครับผมอ่ะฮะ เอาละครับผมตอนนี้เราได้ทำการขายตัวของวิญญาณออกทั้งหมดแล้วนะครับผมซึ่งเราได้ M มาทั้งหมด 38.9M นะครับผมทีนี้เราจะมาลองย่อยดูว่าเอ้ยงบ 38.9M ของเราเนี่ยเราจะได้ตัวของกำไรเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมเก็บของก่อนแป๊บนึงนะฮะ เราจะได้กำไรเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะจ๊ะเจ๊ๆนะครับผมให้จะไม่มีของอะไรเลยทุกคนก็เป็นการย่อยบวกศูนย์เช่นเดิมนะครับผมเป็นการย่อยบวกศูนย์เช่นเดิมนะครับมาดูกันว่า episode ที่ 5 ของเราเนี้ยจะกำไรมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างนะครับผมแจ๊ะ สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวแซ่สี่ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะครับผมก็วันนี้เรามาทำการสรุปนะครับผมตัวของ episode ที่ 5 กันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการย่อย skill นะครับจริงๆต้นทุนตอนแรกอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ 38M จริงป่ะทุกคนแต่ว่าของบางอย่างอ่ะมันราคาขึ้นในช่วงเวลาที่ผมทำคลิปด้วยมันก็เลยได้ต้นทุนอ่ะมา 40M แสดงว่าคลิปเนี้ยผมย่อยไปทั้งหมด 40M ครับใน 40M นี้เรามาดูกันว่าเราได้อะไรยังไงบ้างนะครับผมมาเริ่มกันนะครับวิญญาณทัศน์วันนี้คือออกดีมากนะได้มา 3 อันนะครับวิญญาณทัศน์ตอนนี้ที่ประมาณ 8.5 ครับผม 8.5 ได้มา 25M นะครับวิญญาณเจนตอนนี้ที่ 3.5 ครับ 3.5 ได้มา 10M ครับโอ้โหหวานเจี๊ยบตัวของสเปรย์อยู่ที่ 900,000 ครับ 900,000 ได้มา 9.9M ครับแล้วก็ powerful ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 450,000 นะครับผมpowerful 450,000 นะครับผม ได้มา 14M ครับโอ้โหเกือบหลับทุกคนเรามารวมเบ็ดเสร็จกันว่าตอนนี้เราได้มากี่ M ครับ 25.5 บวกด้วย 10.5 บวกด้วย 9.9 บวกด้วย 7.85 นะครับอ่ะมาดูกันได้มา 60M เย็ดเคกำไร 20M ลบด้วย 5% ครับ 5% จึบลบไป 3M ครับเท่ากับว่าเราจะได้มาทั้งหมด 57M ทุกคน 57.7M เย็ดโล 57.7M ทุกคนของแท้ว่ะกำไรวิ่งขึ้นมา 17M นะครับทุกคนทำเป็นเล่นไปนะครับผมของแท้จัดแน่ของแท้จัดโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวรอโยกเงินก่อนขออนุญาตขายของแป๊บหนึ่งก่อนนะครับเพื่อนๆนะขออนุญาตขายของสักครู่นะจ๊ะแจ๊ะ